สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับสำหรับ EP นี้เราก็จะมาทำการทดสอบ แผ่นเกราะเหล็กนะครับวางอยู่ตรงนู่นนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะยิงด้วย วันนี้เราจะทดสอบยิงด้วยกระสุน 357 นะฮะจากปืน ลูกโม่ Smith & Wesson นะฮะ357 686-6 นะฮะเป็น ตัวไหนนะต้อง
SSR Pro Series
SSR Pro Series นะเพื่อนๆ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวขอไปยิงแผ่นก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราไปยิงแผ่นเกราะกัน นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบยิงแผ่นเกราะเนาะด้วย กระสุน 357 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น soft point นะ เป็น jacket hollow point นะฮะ นะครับ หนึ่งนัดนะครับบรรจุนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตนั่งยิงนะ ว่าเป้ามันอยู่ต่ำ โอเคครับ หูตานะครับเพื่อนๆ โอเค unload ปืนเคลียร์นะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแผ่นกัน อยู่ไหมเอ่ย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือครับ
ทะลุ
ไม่เหลือครับเพื่อนๆ
ไม่เหลือ
ทะลุครับ นี่นะครับรู357อยู่นี่
ฉีกเลยอ่ะ
นี่นะฮะเศษ ซากอยู่นี่เลยเพื่อนๆ
ไหนเศษนี่เศษ
นี่นะฮะ357ทะลุนะฮะ
บอกชื่อลูกกระสุนไหมไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับ
ทะลุ357
357ตัวนี้น่าจะเป็นวินเชสเตอร์ป่ะ
อันนี้ครับ เฟเดอรัล
อ๋อเฟเดอรัลโอ้โหถึงว่าแรงกว่าลูกบ้านเรา
<laughs> ลูกนอก
ยิงทีหงายเลย โอเค357ไม่อยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองกับลูก38 FMJ เนาะอีกสักแผลหนึ่งโอเควางต่อ โอเคเพื่อนๆตะกี้เราก็ยิงด้วยลูก357เนาะปรากฏว่าเอาไม่อยู่นะเดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยกระสุน38นะฮะตัวนี้เป็น FMJ นะฮะของ Bullet Master เนาะเดี๋ยวลองดูนะครับหนึ่งนัดบรรจุ โอเคผมขออนุญาตยิงแบบซิงเกิลนะครับเพื่อนๆ โอเคพร้อมครับหูตา นี่ครับ unload ครับปืนเคลียร์นะครับ ไปดูกัน คนละเสียงเลยอะ
คนละเสียงเลย ยิงนิ่มต่างกันมาก
ความนิ่มแบบ โอ้เอาอยู่ครับ38 FMJ นะเพื่อนๆนี่เนาะ
ชี้หน่อยครับ โอเค
นี่38นะครับนี่เป็นเศษของกระสุนนะฮะ นี่เปลือกนะฮะโอ้ฮ้อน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  ร้อนอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะครับร้อนมากนี่ฮะ เศษของกระสุนเนาะ38 นะครับบานขนาดนี้นะฮะ
โหบานมากเลยเนาะ
นี่นะฮะเอาอยู่
โหนี่บานมากนะเนี่ย บานสวยด้วย
ใช่ครับมันมาปะทะกับแผ่นเหล็กเลยมันเลยบาน แต่357ความเร็วสูงกว่าฮะมันเลยทะลุตัวนี้เป็น Federal นะเพื่อนๆไม่ใช่ลูกบ้านเรานะเป็นลูกนอกตัวนี้ นะโอเค
รูควานใหญ่มากนะครับ
ก็ EP นี้ก็ยิง 2 ชนิดกระสุนก่อนเนาะเพื่อนๆเป็น357นะครับแล้วก็38นะ357ก็เป็นแจ็คเก็ต Hollow Point นะเป็น soft point ของ Federal นะแล้วก็ตัวนี้เป็น38นะฮะของ Bullet Master เนาะก็ยิงด้วยตัวนี้เลย นะฮะ Smith and Wesson เนาะตัวนี้ SR Pro Series นะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจาะลึกปืนกระบอกนี้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเจ้าของปืนด้วยนะฮะแล้วก็เอื้อเฟื้อกระสุนมาให้เราถ่ายทำ ยิงทดสอบแผ่นเกราะตัวนี้นะฮะให้เป็นวิทยาทานกับทางพี่ๆเจ้าหน้าที่เนาะโอเค EP นี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยว EP หน้าจะหาจุด44มายิงทดสอบให้ เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคสวัสดีครับ